หลังตั้งตารอคอยกันมานานในที่สุดคู่รัก น้ำฝนพัชรินทร์และอาร์มพิพัฒน์ก็ขึ้นแท่นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันแล้วเรียบร้อยเมื่อวันที่ 23 กันยายน 23 ที่ผ่านมาพร้อมตั้งชื่อลูกชายสุดน่ารัก น้องเวลา ล่าสุดอาร์มน้ำฝนได้อวดภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกพร้อมหน้าแสนอบอุ่นเตรียมตัวออกจากโรงพยาบาลพร้อมเล่าที่มาที่ไปชื่อน้องเวลาว่าเพราะเวลาเป็นสิ่งมีค่าที่แม้แต่เงินก็หาซื้อไม่ได้ เวลาของป๊ะปี๊กับมีก็เช่นกันลูกคือสิ่งมีค่าที่สุดสำหรับครอบครัวเราเลยครับลูกรัก รักตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้าเข้าใจคำนี้เลยวันนี้จะพาเวลากลับบ้านแล้วเตรียมเจอสถานะการเป็นพ่อแม่ลูกอ่อนของจริงแล้วสินะ พร้อมค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมนอนน้อยตื่นทุก3 ชั่วโมง หลังตั้งตารอคอยกันมานานในที่สุดคู่รักน้ำฝนพัชรินทร์และอาร์มพิพัฒน์ก็ขึ้นแท่นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันแล้วเรียบร้อยเมื่อวันที่ 23 กันยายน 23 ที่ผ่านมาพร้อมตั้งชื่อลูกชายสุดน่ารักน้องเวลาล่าสุดอาร์มน้ำฝนได้อวดภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกพร้อมหน้าแสนอบอุ่นเตรียมตัวออกจากโรงพยาบาลพร้อมเล่าที่มาที่ไปชื่อน้องเวลาว่าเพราะเวลาเป็นสิ่งมีค่าที่แม้แต่เงินก็หาซื้อไม่ได้เวลาของป๊ะปี๊กับมีก็เช่นกันลูกคือสิ่งมีค่าที่สุดสำหรับครอบครัวเราเลยครับลูกรัก รักตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้าเข้าใจคำนี้เลยวันนี้จะพาเวลากลับบ้านแล้วเตรียมเจอสถานะการเป็นพ่อแม่ลูกอ่อนของจริงแล้วสินะ พร้อมค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมนอนน้อยตื่นทุก3 ชั่วโมง